ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนเนาะ มื้อนี้มาสกลกับมาไถนาเด้อพี่น้องหลังจากเฮ็ดของกินของอยากให้เด็กน้อยนักเรียนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไถได้สองมื้อมื้อนี้มื้อที่สอง บ่าวสกลสิมาถ่ายเบิ่งน้ำคลองที่บ่าวสกลมาออกในงานเนาะเขาเจ้าตอนนั้นเนาะ บางทีก็เปิดมาเต็มอยู่พี่น้อง น้ำลายเลย มันก็สิไหลลงตามห้องหน้าเฮาตื่นคลองหน่อยเด้อพี่น้อง ห้องคลองหน่อยเดียวว่าสกลถ่ายเบิ่งเนาะ นี่ฝากเลย นี่ก็เป็นทางเที่ยวฝากเบื้องนั่นก็เป็นคลองนี่เนาะ ช่วงนี้พวกไรเฮือนไก่หิมคลองหิมหยังนี่สะดวกสบายแล้ว พอมีน้ำใส่น้ำหยังนะ นี่พี่น้องนี่ได้คลองหน่อยที่ตัวห้อน้ำไม้ตอนนั้นน้ำเขาเจ้าเนาะ นี่เขาบ่ทันได้ปล่อยมาเต็มที่แล้วนี่มันซึมมาซื่อแล้วนี่คันเต็มที่พีแล้วหอดพีแล้วขาดมา มันก็ลงหน้าน้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำน้องเขาเต็มอีกแล้วจักพี่น้อง มันเช้าวันอาทิตย์เขาจะไปซื้อปลามาปล่อยใส่เนาะ วันนี้จะมาใส่หน้าก่อนพี่น้องเอ้ย ตามเลยไปเมื่อไทยเนาะ ยังอีกสี่ห้าวันก็ได้ไปละ นี่ไง ซ้ำย่ำพ้น น้ำ น้ำซ้ำย่ำพ้น น้ำได้สะดวกสบาย เต็มขั้นเลยพี่น้องเลย หักหน้าตัวที่ไฟไหม้หัว ตัวที่ว่าสกลจูดหัว มันจะได้หอดป่ะนี่ เขาเห็ดเป็นหลอกเป็นหลอกไว้แล้วพี่น้องอะนะ อันนั้นเนี่ย ขัวอันนั้นนะน้ำน้องอ่ะ เขาเสียดเป็นหลอกแบบหลอกปลาเค็ง หลอกปลาปากเอียงอ่ะนะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ พี่อา อ่าเป็นไทยถานะไล่สี่หาให้นะโอ้ไทยไหวปะ เอามามาเมืองว่านนี่เขาฆ่าเวียด อ๋อ ถ้ามีเป็นไทยบ้านนี่เนาะ อ่าเป็นไทยสาบาสกลข้าเบียร์คือบ่าว วันนี้เพิ่นสิคาดวันนี้เนาะ นี่เด้น้องปลาครับพี่น้อง โอ้น้ำเต็มนี่ก็เฮ็ดเป็นนอกเป็นนอกไว้เนาะ เขาเฮ็ดแบบ เฮ็ดปลาสามชนิดนะนะ ปล่อยปลาสามสูตรสามหยังประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนบ่าวสกลไปซื้อปลาพุ่นน่ะพี่น้องตอน วันเสาร์วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่แหละ สิซื้อมาลอกละห้าร้อยโตโลดน่าสิเป็นปลาปากตัวนี้ ปลานิ่นปลาเค็ง สามลอก นี่นะ เป็นดอกเป็นดอกไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนกันครับ อายเป็นเปลี่ยนกันขาด หลังจากถ่ายคลิปรีวิวน้องซาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ถาปล่อยปลาคนใดจะสิได้เห็นอีกรอบหนึ่ง ตอนเช้าก็นั่งถ่าอยู่ถ่าอ้ายเพิ่นถ่าเปลี่ยนกันเนาะ ผู้ใดเมื่อยก็เปลี่ยนกัน รถไถนาเดินตามรถขาดหน้าเดินตาม เบื้องนี้มันน่าจะเป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอาดินตัวให้หน้านี่กวาดขึ้นมาเทิงไปเบิด กวาดมามันได้ดินนายมันนู่นมันสูงอะนะ ตอนนี้ก็บ่าวสกลก็ลงขาดหน้าเนาะ เล็บตีนเล็บมือลำอีกแล้ว เปลี่ยนกันก็อายเพิ่นอายเพิ่นขึ้นไปอันนั้น ไปเอาหลัวอยู่ ตายไปหน้าเพิ่นแหละ ไปเบิ่งก็ขาดเดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องมา ตอนนี้ก็แล้วให้หนึ่งนะ ใหญ่ที่สองแบบพวกไม้บางเขาสิขาด ขาดโดบไปนะพี่น้องให้มันขี้ดินก้อนขี้ดินตัวมันแข็งอ่ะ ให้มันแช่น้ำไปเนาะ แบบคือไห้นี้เนาะ แบบคือไห้นั่น ขาดไปเบิดบัดเขาสิบ้านอีกเขาจังขาดอีกบาทหนึ่งเนาะ กำลังเอาข้าวปลูกขึ้น ย่านเหยียบห้อยก็ว่าปะน่ะ เบื้องนะ ใช่พี่น้องเอ้ยสายพานขาด เมื่อมันขาดนะมันแตกออกข้างหนึ่งเนาะ แตกก็แตกเส้นในวันนี้เอาออกบ่ได้มีแต่เสื้อผ้าไปปาดออก โอ้นี่ผมรถจอดงางอยู่ หิวข้าวก็พอหิว สิบโมงครึ่งละ นี่ทุกคนเลย สายพานขาดเนาะ รถรถไทยหรอกหักสายพานจีน มันบ่แม่นขาดหรอกมันแตกมันใส่งานเรื่องนี่นะ มันสิปาดออก ต้องใส่เส้นเดียวลองเบิ่งสิได้อยู่เลย ยาวเข่งสายพานกันเนาะ บ่ไปสั่นพี่น้องเอ้ย มันสายเส้นเดียวเนาะ นี่มันขาด ใส่เส้นเดียวบ่ไปพี่น้อง ถ้าจะไปออกไปซื้อสายพานอีกเดี๋ยวนี้โอ้ สวยเลยเด้ อย่าได้เมื่อเรื่อยอยู่หรอก บ่ไป สายพานเส้นเดียวบ่ไป เพราะว่าใส่บ่ได้น้อยเนาะ ซื้อสายพานมาใส่ใหม่พี่น้อง ใส่เส้นเดียวบ่ได้เนาะต้องใส่สองเส้น เดี๋ยวแปลงสายพานกันพี่น้องสิขาดให้มันเดียวเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็พักผ่อนกินข้าวเพลเนาะตอนแรกสืบต่อพี่น้อง เดี๋ยวพอกันตอนแรกพุ่นนะพี่น้อง นี่ทุกคนตอนนี้ก็ตัดผ้ามาตอนแรกเนาะ น้ำเขาก็เอาเขาหม้อไล่เต็มที่ได้พี่น้อง ก็มีอันมีอ้าย ผู้หนึ่งอ้ายใหญ่ใจดีเนาะเดี๋ยวว่าพี่ แบบอ้ายฮักของบาวสกลนี่แหละเพิ่นเพิ่นดอมร่วมปล่อยปลาน้ำหนึ่งพันบาทพี่น้องประมาณอยู่คันว่าไปซื้อมาประมาณ สี่ห้าโลนี่พี่น้อง ให้เพิ่นให้บาวสกลเลือกเอาสิจากปล่อยปลาหยังก็แล้วแต่เนาะ งบหนึ่งพันเนาะ มันเช้ามันติดพุ่นนะจะไปไปซื้อมาปล่อย ตอนนี้ก็เฮ็ดท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำเอาไป อ้ายเพิ่นขุดบักเลิกๆเนาะ เขาว่าจะเอาลงเลิกโพดนะพ่อเนี่ย เอาคืนอีก
โอ้ยแก็บหลายเว้ย
แนวตัดก็บ่ได้มา เอาขึ้นอีก เอาเฮาสิไปขาดหน้าคือเก่าเฮาแหละ เดี๋ยวไปขาดหน้าก่อนนี่เนาะ ถ้าเบิ่งเฮาสิไปซื้อว่าเฮาสิซื้อจักโลเนาะ วันอาทิตย์พี่น้องถ้าเบิ่งนำกัน ไปซื้ออยู่ปากเซ่พุ่นแหละ ถ้าพี่อ้ายเพิ่นมาจังสิยืมรถเพิ่นไป เฮ้ย รอก่อนรอบ เอาสิซื้อ โกกพร้าวนำเออโกกพร้าวเพื่อนก็มีสิมาปลูกใส่เนาะ พอจึงค่ายยังสิปลูกอ้อมเรียบตามหิมมันนี่ แต่ว่ามันก่อยดินเจือนลงนะ ไปเดี๋ยวขาหน้าแล้ว โอ้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะขาด ให้ทั้งดังนี่ ขาดให้มัน ล่มลงซื่อๆมันแช่น้ำบัด ที่เขาปลูกมาบ้านตั้งแต่เขาก็ขาดอีกสองสามรอบเนาะให้นี่ก็ได้ละ เดี๋ยวจะไปขาดอยู่เทิงอีกทางให้น้องเนาะ ขาดกวดลงมาหมองข้าวดินขึ้นมาเฮ็ดขั้นคู่นี่ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮาเลยเฮาเฮาเฮาได้ย่างตามมันเลยเนาะเขาอนุญาตเนาะ ย่างตามมันเลยบ่คือรถอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งไทยเขาเจนเจหมองเหยียบใส่เลยเนาะ เจหมองเหยียบหมองหยังเด้หมองคืนขี้ เอาตีนเหยียบมันก็บ่เมื่อย รถอยู่ฝั่งไทยมันแห้งเด้บัดรถอยู่ฝั่งลาวบ่ค่อยแห้งปานใดรถไถหน้าเดินตาม นี่ทุกคนตอนนี้ก็ค่ำก็มืดไปแล้วเนาะ มีแต่รอลุ้นนำกันว่า เฮาสิซื้อปลาจักสนิทเนาะปล่อยแล้วเพียงเนาะตอนนี้ก็มีงบ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง จากขอบใจขอบคุณพี่ไส้ได้เด้องบ สมทบทุนปล่อยปลาน้ำบาสกลนะเพียงเนาะ <laughs> ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยจักหลอกละพันโตนี่ ปัดยามปีใหม่ล่าพอได้มากินคักๆเลยพี่น้อง ก็ มี มี มีอันนั้นพี่ไส้ซื้อปลานะเพียงเนาะถ้าพี่ไรอยากซื้อว่าอาหารนะเพียงเนาะก็ติดต่อหาบาสกลพี่น้องผู้ใดอยากเกลือปลาเกลือหยังเนาะก็ สมทบทุนมาพี่น้องผู้หาบริษัทเนาะ ตอนนี้บาสกลกับรถไทย ขึ้นมาไว้เทิงขาดแดบดอยหน้าไทยนี่ ที่อายเป็นขาดเมื่อเช้านี้มันบ่ละเอียดบาสกลก็ต้องไปขาดต่อเนาะ ก็ใช้ทอดเอาบายน้ำพักแน่นะ พวกแล้วมันมันทิศพุ่นนะพี่น้องเอาเสียปลามา เอาปลามาปล่อยแล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกใส่ในขั้นคู่เนาะ ก็บอกพร้าวแล้วว่าจังไข่อีหยังนี่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ก็บอกม่วงก็บอกหยังนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็มีหยังได้เด้อมาถ่ายหน้ามือแรกเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะพอกัน อี พี หน้าเด้อบ๊ายบาย